สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมณัฐชนนจะพามาดูบ้านเดี่ยวนะครับชั้นเดียวแล้วก็เป็นบ้านนะครับที่อยู่ในเขตโซนของเป็นลักษณะเนินนะครับแล้วก็มีวิวภูเขานะครับให้เราเทควิวได้โดยรอบเลยทีเดียวตำแหน่งโอโซนเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับเราจะเลี้ยวเข้ามาจากเส้นถนนลาดยางครับอยู่ประมาณราวๆแค่100 เมตรเท่านั้นนะครับพอเข้ามาข้างในโซนหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับซึ่งถนนคอนกรีตเนี่ยก็จะมีร่องระบายน้ำซึ่งบ้านหลังที่เราอยู่เนี่ยครับจะเป็นลักษณะของแปลงที่ดินสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ปลูกบ้านไว้โซนด้านท้ายนะครับเราเดินเข้ามาด้านหน้าเนี่ยครับบริเวณแนวรั้วแนวขอบเขตเนี่ยจะมีชัดเจนอยู่แล้วสำหรับบ้านหลังนี้นะครับแล้วเขาก็จะทำเป็นสวนสองข้างทางซึ่งสวนสองข้างทางนี้นะครับเขาจะปลูกไม้ผลเอาไว้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะเน้นนะครับเป็นพวกของกินมากกว่านะครับก็จะมีทั้งทับทิมสยามนะครับมีทั้งต้นส้มไม่ว่าจะเป็นส้มโอหรือว่าส้มธรรมดาทั่วไปนะครับแล้วก็มีพวกมะขามเทศนะครับมีน้อยหน่านะครับคือเขาเน้นเลยว่าอยากกินอะไรก็ปลูกสิ่งนั้นนะครับก็ในอนาคตนะครับรับรองว่าบ้านหลังนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยของกินแน่ๆนะครับก็จะมีพวกไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็มีพืชผักสวนครัวบ้างนะครับ เข้ามาตรงโซนบริเวณของด้านหน้าบ้านหลังนี้นะจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับในเรื่องของตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของบ้านปูนนะครับหลังคาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นหลังคากระเบื้องนะครับเราก็จะ มีโซนด้านหน้านะครับที่เขาทำเป็นลักษณะของตัวกันสาดกันแดดกันฝนนะครับเพิ่มเติมออกมานะครับก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้นั่งเล่นนะครับให้เดินเล่นรอบๆบ้านส่วนบริเวณด้านข้างบ้านนะครับด้านโซนเนี่ยเขาจะเพิ่มเติมมาต่อเติมเป็นสำหรับพื้นที่โรงจอดรถนะครับซึ่งจริงๆแล้วสามารถจอดรถเนี่ยได้ถึง2คันเลยทีเดียวนะครับผมขยับนิดหน่อยเท่านั้นนะครับแล้วก็บริเวณของตัวรอบบ้านนะครับเขาจะเทพื้นคอนกรีตเอาไว้ซึ่งง่ายและสะดวกต่อการเดินนะครับในช่วงของหน้าฝนนะครับก็จะทำให้ตรงบริเวณเขตนี้ครับไม่เฉอะแฉะนะครับในส่วนของตัวบ้านเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมพาชมบริเวณรอบๆบ้านก่อนนะครับอย่างบริเวณรอบบ้านนะครับซึ่งบ้านหลังเนี่ยเขามีการถมดินเพิ่มเติมขึ้นมานะครับทำให้จากเดิมเนี่ยเคยเป็นที่เนินนะครับยิ่งสูงกว่าตัวเส้นถนนหน้าบ้านเราอีกนะครับแล้วก็บริเวณล้อมรอบเนี่ยเขาจะมีแนวรั้วอยู่ใช่ไหมครับเขาก็จะเพิ่มเติมด้วยการที่ว่าทำแนวกั้นคันดินนะครับตรงนี้ก็จะลงแผ่นสำเร็จเอาไว้นะครับแล้วก็บริเวณรอบๆบ้านเนี่ยเขาจะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะครับอย่างเนี้ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนชอบส้มมากก็จะปลูกส้มหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ของพื้นบ้านก็จะมีนะครับอย่างเช่นกล้วยหรือว่ามะละกอโหมะละกอต้นนี้ดอกดกมากนะครับผมอันนี้จะเป็นพันธุ์สามงามของพิจิตรมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมโอเคบริเวณในส่วนนี้นะครับเรื่องของแนวขอบเขตเนี่ยจะชัดเจนมากแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยครับของแปลงนี้นะครับเขาจะติดกับร่องน้ำสาธารณะนะครับเวลาที่ฝนตกมาอย่างเงี้ยน้ำก็จะไหลไปตรงร่องน้ำสาธารณะแล้วก็ระบายออกไปนะครับบริเวณด้านหลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ทางด้านเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะเทพื้นคอนกรีตเอาไว้เพราะว่าเผื่อสำหรับบริเวณเป็นลานซักล้างนะครับผมแล้วก็อย่างอันเนี้ยเราจะมองเห็นด้านหลังนะครับเขาจะมีแอร์ซึ่งแอร์ตัวเนี้ยในบ้านเดี๋ยวแถมให้ด้วยนะครับเขาทำออกมาออกแบบมาดีมากกันแดดกันฝนให้แอร์ด้วยนะครับอันนี้คือใส่ใจมากแล้วก็บริเวณด้านพวกหน้าต่างที่ด้านไหนจะเป็นบานสไลด์นะครับเขาจะมีพวกเหล็กดัดเอาไว้อยู่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของอีกซีกหนึ่งที่ทางด้านโรงจอดรถนะครับจะสังเกตได้ว่าโรงจอดรถเนี่ยเขาก็จะมีตัวร่องหลังคาครับทำร่องระบายน้ำเอาไว้น้ำก็จะไหลออกมาแล้วก็ลงมาตามพื้นดินนะครับส่วนอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นเสาสัญญาณวิทยุนะครับเพราะว่าพี่เขาเนี่ยเล่นวิทยุอยู่นะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้แถมให้ลูกค้านะครับในวันที่ขายได้นะครับทางด้านเจ้าของเนี่ยเขาขอขนออกไปนะครับซึ่งตรงด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วนะครับบริเวณด้านข้างบ้านตรงส่วนที่เป็นลานจอดรถเนี่ยต้องบอกว่าพื้นที่นอกจากตัวที่จะมีลานจอดรถเนี่ยสามารถที่จะ จอดได้ถึง2คันแล้วนะครับเขาจะมีเป็นลักษณะของพื้นดินที่กว้างซึ่งตรงด้านนี้ทางเจ้าของเขาก็จะปลูกต้นไม้เอาไว้เป็นสำหรับพวกพืชผักสวนครัวเสริมขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะมีพวกไม้ผลไม้กินได้พวกส้มโออะไรอย่างเงี้ยครับที่ปลูกเอาไว้เยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันในตัวบ้านต่อเลยครับผม ด้านหน้าบ้านเนี่ยทางด้านเรื่องของบานประตูนะครับเขาจะเป็นทำลักษณะของไม่มีตัวเหล็กนะครับแต่ว่าจะมีเป็นตัวมุ้งลวดเอาไว้กันพวกแมลงนะครับเพื่อที่จะเปิดรับลมแล้วก็ให้โฟลว์นะครับเราเข้าไปดูด้านในกันครับ ในส่วนของด้านในบ้านนะครับ ด้านในบ้านส่วนแรกเลยเนี่ยจะเป็นพื้นที่ตลับห้องโถงนะครับหรือว่าเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับซึ่งส่วนเนี่ยเราก็จะใช้สำหรับในการดูทีวีหรือว่านั่งทำกิจกรรมภายในบ้านได้เลยนะครับซึ่งในบ้านหลังนี้นะครับก็จะมี1ห้องนอนอยู่ภายในนะครับห้องนอนเนี่ยขนาดก็จะอยู่ราวๆประมาณ3เมตรครึ่งคูณ3เมตรครึ่งถือว่าเป็นไซส์ที่ได้มาตรฐานเลยนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำอีก1ห้องอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับในห้องน้ำนี้เขาก็จะมีพวกเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้แล้วของแถมในนี้นะครับจะมีทั้งแอร์นะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ซึ่งราคาทั้งหมดนี้นะครับขายเพียงราคาแค่ 980,000 บาทเท่านั้นครับ บนพื้นที่ดินนะครับ200 ตารางวาครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะติดกับถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็มีความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 20 เมตรครับความลึกไปจนถึงด้านท้ายที่ติดกับร่องระบายน้ำนะครับก็อยู่ที่ 38 เมตรครับบ้านหลังนี้นะครับเขาปลูกสร้างเนี่ยตัวหน้าบ้านเองเนี่ยจะอยู่ทางด้านของฝั่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับบ้านเขาก็เลยออกแบบมานะครับให้ด้านหน้าเนี่ยมีตัวหลังคานะครับคลุมแดดคลุมฝนเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันแสงแดดในช่วงของยามบ่ายนะครับแล้วก็พร้อมกับด้วยที่บ้านเนี่ยถมขึ้นมาสูงจากดินเดิมเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นคือในเรื่องของประวัติน้ำท่วมเนี่ยจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยเนื่องจากว่าอยู่บนเนินอยู่แล้วแล้วก็ถมไปอีกนะครับบริเวณแนวขอบเขตเนี่ยเราสอบเขตอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับทั้งอินเทอร์เน็ตนะครับไฟฟ้าน้ำประปาเนี่ยสบายใจได้หายห่วงมีให้ครบเลยนะครับด้วยราคาเพียง 980,000 บาทเท่านั้นครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากให้ลองเข้ามาชมกันนะครับเพราะว่าในเรื่องของการเดินทางต่างๆเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะไปโรงพยาบาลก็8 กิโลเท่านั้นไปตลาดนะครับก็เพียงแค่10 นาทีนะครับผม คนที่สนใจนะครับให้ติดต่อเข้ามานะครับกับบ้านหลังนี้บ้านเดี่ยวชั้นเดียวตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีใครอยากจะเข้ามาดูนะครับรบกวนแจ้งนัดล่วงหน้าสัก1วันนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับหรือว่าใต้ลิงก์ก็ได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังมองหาลักษณะบ้านนะครับที่อยู่ในเขตของชุมชนมีเพื่อนบ้านเริ่มมาปลูกสร้างบ้านเยอะกันแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยแล้วก็ยังคงมีวิวเขานะครับให้เราได้ดูด้วยแล้วก็ไม่ไกลจากตัวตลาดมากนักนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมไปแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามในช่อง YouTube Channel นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในการแจ้งเตือนครั้งถัดไปวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย